อัปเดตบ้านวันนี้ครับ วันนี้ก็ งมปลูกหญ้านะครับ ตอนนี้งมปลูกหญ้านะครับ ปลูกไม่เป็นนะครับ ก็กะไม่ถูกก็ซื้อมาประมาณเท่านี้นะ เดี๋ยวต้องซื้อมาอีกนะครับ แต่ว่าจริงๆเราอาจจะปลูกแค่แบบพอไม่ให้ลื่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทุบบ้านนี้ตอนมกรานะครับ เพราะฉะนั้นก็ปลูกประมาณนี้แหละให้เราเดินแล้วก็ไม่ลื่น เพราะว่ามันเป็นทรายนะครับ มันอาจจะลื่น อาจจะปลูกอีกสักแถวหนึ่งเพิ่มนะ เพราะกะไม่ถูกตอนซื้อ นี่วันนี้มีดอกไม้ด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ อ่ะดอกไม้ที่สวยในเฉพาะหน้าหนาวใช่ปะโอเคนะครับ แม่ก็ซื้อมาเห็นไหมมีต้นอะไรนะ ดอกสร้อยไก่ นะครับ แต่มันมืดแล้วอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ว่าเนี่ยครับส่วนรั้วโอป้าทำหลังสุดนะครับ หลังจากทำบ้านเสร็จค่อยทำรั้วทีเดียวนะครับเพราะตอนนี้มันก็แบบมีก่อสร้างอยู่นะครับ นี่ก็ยังเป็นรั้วสังกะสีก็ถือว่าอินเทรนไปก่อนนะฮะ โอเคนะครับในสวนบ้านเรา นะคือชอบความสวยงาม อันนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้มากครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องก่อสร้างเนาะก็ต้องได้แค่ปลูกนิดๆหน่อยๆเก็บกินนะ ผักบุ้งนี่ผักบุ้งก็มีนะครับ ผักบุ้งโหระพาเอ่อพวกสะระแหน่ใบแมงลักอะไรมีหมดเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ไว้สำหรับรถขับเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็ อยู่แบบนี้ไปก่อนนะครับ ก็ ใช้เป็นสถานที่ไลฟ์สดนะครับ แล้วก็สั่งเตียงมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ อ่ะไม่ใช่เตียงสิเป็นที่นอนก่อนนะครับ เตียงค่อยซื้อตอนบ้านใหม่แต่ว่าสั่งนะครับ ในเรื่องของที่นอนมาพงพรุ่งนี้ แล้วก็วันมะรืนก็จะมีโต๊ะนะเนี่ยโอป้าก็ว่าจะใช้ตรงนี้เป็นที่ไลฟ์สดนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเก้าอี้ก่อนน่ารักน่ารักใช่ไหมอ่าจริงๆเราจะมีเป็นเก้าอี้เบาะด้วยนะ เดี๋ยวค่อยตอนที่ทุบบ้านเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นบ้านที่ทุบนะครับ เดี๋ยวพอตอนทุบเสร็จปุ๊บก็จะเอาเก้าอี้มานั่งน่ารักน่ารักนะแขกก็ได้นั่งด้วย แล้วก็สั่งโต๊ะกับเก้าอี้ชุดมานะครับ เป็นแบบธีมสีน้ำตาลนะคือโอป้าชอบชอบอะไรที่มันเป็นสีมืดๆนะไม่ชอบสีสว่างนะครับอ่ะก็เลยเป็นโต๊ะแบบเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะไม้นะครับ สีน้ำตาลแล้วก็เป็นเก้าอี้หนังสีน้ำตาลนะเดี๋ยวจะมาไว้ตรงเนี้ยครับ เอาไว้นั่งไลฟ์สด นะครับอ่าก็กะว่าแบบแหมทำมาหากินทุกอย่าง <laughs> นะครับ บ้านนี้นอกจากอยู่แล้วทำมาหากินด้วยนะครับณจุดจุดนี้นะส่วนเดี๋ยวไปดูข้างในบ้านกันครับ ก็เริ่มมีทยอยขนของมาได้บางส่วนเนาะจริงๆของก็เก็บอยู่บ้านยายนะครับ บ้านยายจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไปชมกันครับ อันนี้ได้มานิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าเตียงอยู่บนห้องโอป้านะครับ ยังไม่ได้ยกลงมา ก็เอาขาสิงลงมาก่อน <laughs> เอาแบบเนี่ยขาสิงลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เริ่มเอาของมาละนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ ของอันนี้คือของแค่ใช้ไปก่อนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าของที่มันเยอะๆเนี่ยจะอยู่บ้านยาย อันนี้ก็จะเป็นบ้านยายนะครับ ถ้าเกิดว่า เราเปิดมาเนี่ยโอ้โห เราก็จะเห็นผัก เนี่ยครับ เห็นไหมอากาศดีไหมครับนี่ของจะเก็บอยู่บ้านยายนะครับ อันนี้คือ เก็บของไว้ตรงนู้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เอาไว้นอนชั่วคราวอย่างที่บอกนะครับ แต่จะนอนจริงจังก็ได้นะ อันนี้ยายก็ปลูกผักไว้รอแล้วโอ้โห แล้วเดี๋ยวดอกไม้ยายก็จะขึ้นนะครับ น่าจะประมาณสักเดือนหนึ่งให้เวลาเดือนหนึ่งเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับแหม นะครับ อันนี้ ตะกร้านะครับนี่โอป้าก็เริ่มเอาอุปกรณ์ของโอป้ามาละ จริงๆหนังสือเนี่ย <laughs> ชั้นมีแค่นี้นะครับ ก็เลยใส่ได้แค่นี้ แต่จริงๆแล้วเอ่อหนังสืออยู่ที่บ้านยายนะครับ หลายกำลังมากๆนะครับ ก็อย่างที่บอกอยากจะทำคาเฟ่หนังสือนะครับ คือแบบเอ่อคนมาที่มาที่คาเฟ่นี้แล้วก็อ่านหนังสือแล้วก็กินน้ำแบบชีวจิตเนี่ยนะ อันนี้มีแค่ชั้นเดียวก็เลยจัดเรียงแค่นี้นะครับ จริงๆมันเยอะกว่านี้นะ เอาไว้เดี๋ยวบ้านหลังใหญ่เสร็จนะ พอดีวันนี้ไปอินเด็กมานะครับ อ่า ไปอินเด็กมาโอป้าก็ ดูนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับ ว่าเฮ้ยเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันมีแบบไหนบ้างนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่เคยไปเดินอินเด็กเนาะ คือปกติเราก็ไม่ได้จะสนใจเรื่องบ้านไง แต่พอทำบ้านก็วันนี้ไปเดินอินเด็กก็ได้ไอเดียเลยนะครับ แต่อันนี้บ้านเล็กอาจจะไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนะครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือว่า เราเอาแค่พออยู่ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพอบ้านใหญ่น่าจะจัดเต็มเรื่องเฟอร์นิเจอร์นะ จริงๆวันนี้ไปดูชั้นหนังสือมา แต่แม่ก็คิดว่าเออถ้าเราอยู่บ้านในชั่วคราวก่อน ก็อย่าเพิ่งเอาชั้นหนังสือ แกก็เลยให้วางชั้นนี้ก่อน นะ ถ้าเป็นชั้นใหญ่ที่เรามองไว้นะ ถ้าเป็นบ้านหลังใหญ่เนาะ ก็น่าจะเป็นชั้นหนังสือแบบสูงเลยนะครับ ที่มองไว้ วันนี้ไปดูอินเด็กซ์สวยมากๆทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็นรายการหนังสือโอป้าเอง เป็นยังไงครับ อันนี้ซื้อตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่สมัยแบบไปอบรม เอ็น แอล พี นะ แล้วก็เขามาขายอยู่ที่ตรงนครชัยแอร์นะ เป็นพวกมะยงมะยม อันนี้ไม่ใช่เหล้านะครับ เป็นแค่กระปุก อันนี้เป็นกระปุกนะครับ เนี่ยครับ เป็นกระปุกใส่เงินนะครับ เป็นกระปุกใส่เงิน นะครับ ก็จะมีเงินเยอะแยะมากมาย เอาไว้ให้มันมันหมานเนาะ เวลามาอยู่บ้านใหม่นะครับ มีเงินเยอะอยู่ เนี่ยครับ เอาใส่ไว้จะได้มันหมาน เงินเต็มบ้านไปหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ จัดได้ประมาณนี้ก่อนนะครับ หนังสือของเรา <laughs> หนังสือของเรานะครับ น่า น่าอ่านใช่ไหมนะครับ ตอนนี้จัดได้ประมาณเท่านี้นะครับ ต่อไปก็จะจัดได้เยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเอาไว้แบบ แหม พอไปดูอินเด็กซ์แล้วได้ไอเดียเยอะมากนะ แต่ก็อย่างที่บอก เราต้องอดทนอดกลั้นนะครับ รอบ้านใหม่สุดสวยของเรา แล้วถ้าเกิดว่าบ้านใหม่เสร็จนะครับ ก็อาจจะเอาเฟอร์นิเจอร์มาแต่งในบ้านเล็กด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ แล้วก็เป็นห้องรับแขกได้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่มานอนบ้านนะ อันนี้ก็ติดแอร์เรียบร้อยแล้วครับ สวยงาม เหลือผ้าม่านนะครับ เดี๋ยวพี่สาวมาติดให้ อันนี้เป็นสไตล์มินิมอลนะครับ นี่เลย สวยไหมครับ แฮ่นะครับ ก็จะเป็นแบบว่า อากาศดีมากครับ ตอนนี้อากาศเย็นๆนะ นะครับ อากาศกำลังเย็นๆดี ข้างหน้าก็ติดไฟเจ้าตัวนี้ครับ เนี่ยดาวไลท์นะครับ เนี่ย อันนี้พื้นก็จะเป็นแบบว่าสีแบบนี้เลยครับ มันไม่ได้เก่านะ แต่มันเป็นสีนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ที่แบบเราก็ทยอยขนมานิดๆหน่อยๆนะครับ <laughs> ปลูกเองได้แค่นี้แหละครับ ปลูกเป็นแค่นี้นะครับ อันนี้ก็คืออัปเดตนะครับ ว่าปลูกได้เท่านี้จริงๆ ต่อไปเดี๋ยวพอดอกไม้มันโตขึ้นนะมันก็จะเริ่มสวยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีเป็น เอ่อมีเป็นดอกไม้มาห้อยตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวพี่สาวจัดการเองนะครับ วันปีใหม่นะครับ โอเคนะครับ และนี่ก็เป็นอัปเดตนะครับ บ้านเป็น memory ของครอบครัวโอปป้าอิสานนะครับ วันนี้นะครับ ฝากทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ